วันนี้เราก็อยู่กันที่ยูเมยะ จะมาดูกันว่าเราต้องจับกี่ใบถึงจะได้ Last One บอร์ดนี้ก็จะเป็นเรื่อง Berserk นะคะ รางวัลหลักๆที่อยากได้ A B D และ Last One แต่บอร์ดนี้รางวัล A ได้ออกไปแล้วนะ ก็จะมาลุ้นกันว่ากี่ใบถึงจะได้รางวัล B และ D ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 และ 4 ต่อกันที่ใบที่ 5 มาแล้วนะรางวัล B ใบแรกของเรา มีคนสงสัยเรื่องงานจับฉลากอิจิบังคุจิ ว่าอยากได้ Last One จะต้องทำยังไง ไม่ยากเลยนะคะ สมมติว่าถ้าบอร์ดเหลืองานจับฉลาก5ใบหรือ 10 ใบ กี่ใบก็ได้แต่เราเหมาหมดเลย เราก็จะได้ Last One ในงานนั้นๆกลับมาด้วย ตอนนี้เราก็เปิดได้เป็นรางวัล D มาแล้ว และก็เหลืออีกไม่ถึง 10 ใบเอง รางวัล B ก็ยังไม่ออกนะคะ อีกใบเดียว ลุ้นกันว่าใน 5 ใบนี้ รางวัล B จะอยู่ที่ใบที่เท่าไหร่ มาแล้วนะคะทุกคน แต่ก็เหลืออีก 4 ใบเนาะ เราก็เลยทำการเหมาซะเลย แล้วก็จะให้เพื่อนๆเดาว่าเราเปิดไปทั้งหมดกี่ใบสำหรับรางวัลที่ได้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ซอส ยางรองแก้ว อะคริลิก ผ้าเช็ดหน้า แล้วก็มีไข่เบเฮริก แล้วก็ดาบ 2 อัน งานนี้เราจับกันที่เซ็นทรัลระยองนะคะ เป็นร้านยูมิยะ สนใจงานรางวัลอื่นๆ ก็สามารถมาเลือกจับกันได้ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆทุกคน